เพื่อให้เรารู้ว่าการทํางานของจิตวิญญาณจิตมโนวิญญาณกับนามรูปเนี่ยมันทํางานกันยังไงอืมไม่มีอลองสับปะท,ที่ตรงนี้สภาพเดิมเนี่ยตรงเนี้ยเราจะยังไม่เลิกนิพพานเพราะเพราะนิพพานเป็นความดับเย็นจริง,รงๆการเลืกที่ถูกต้องควรจะเลือกอสังคตาธาตุอสังคตาธาตุเนี่ยเหมือนก um ุมารกุมารีซึ่งยังไม่รู้อเลยสัตตสี ก็เลยเข้ามาหลงยึดเข้ามาหลงยึดตัวนี้นะเข้ามาหลงยึดสังกตาธาตุระบบตรงนี้การปรุงแต่งจึงเกิดขึ้นสังขารทั้งหลายจึงเกิดขึ้นสังสารวัตรภพชาติจึงเกิดขึ้นซึ่งผู้หลงเนี่ยผู้ยึดติดหรือสัตตานังเนี่ยที่สามารถหลุดได้เองเนี่ยนานๆจะเกิดขึ้นทีพวกนั้นเนี่ยคือถูกเรียกว่าพระพุทธเจ้าหรืออรหันต์สัมมาสัมพุทธะอรหันต์สัมมาสัมพุทธะก็จะเป็นผู้มีจิตเมตตาที่จะบอกสอน เพื่อไสัตว์ทั้งหลายที่เข้ามาหลงในระบบเนี้ยถอนอุปทานความยึดออกมาแต่นั้นการออกมาเนี่ยจะออกมาได้เป็นละลอกละลอกเพราะว่าคนที่รู้ได้เองเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยและเวลาธรรมะที่ประกาศมาแล้วเนี่ยมันจะมีการเสื่อมไปนั้นธรรมวินัยเนี่ยก็จะที่สุดจะอันตรธานไปจากโลกหายหาไม่เจอก็จะมีการเกิดขึ้นใหม่ส่วนอหรหันเนี่ยเมื่อรู้แล้ว ก็จะไม่มีการย้อนกลับหลงวงรอบเดียวหนึ่งคืนของสังสารวัตรหนึ่งคืนของอวิชชาความมืดความบอดตลอดการยาวนานพอมีวิชาแล้วเราก็กลับมาสู่ก็จะเรียกนิพพานได้ละคือเราจะดับเย็นฉันทะราคานันทิตนาในระบบตรงนี้ละไม่มีการกลับอีกทีเดียวหลงทีเดียวละหายหลงทีเดียวทานที่เป็นมหาทานเนี่ยทานมันกว้างไงโย่ ให้คำพูดที่ไพเราะก็เป็นทานอภัยทานอเวลทานอภัยาปาชาทานทานคือการให้อภยัยการไม่พยาบาทการไม่เบียดเบียนนี่ก็เป็นทานและทานอันนี้เป็นมหาทานชั้นเลิศด้วยยิ่งใหญ่กว่าการให้ทานด้วยวัตถุเข้าของอีกนั้นทานเนี่ยมันกว้างหลายหลายระดับมากเราไม่มีทรัพย์ปัจจัยเราก็ให้ทานได้